แหวนติดตุยคาลูกสูบเขาบอกมาว่ามันเกิดมาจากเรื่องของยางกลิ้งโซ่ ยางกดโซ่เป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุทำให้ แหวนติดตุยคาล่อง ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะวันนี้ถือโอกาสตอบคอมเมนต์และก็ทำความเข้าใจของ เอฟ ซี ท่านนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่า เอฟ ซี ท่านนี้เขาบอกมาคอมเมนต์เข้ามาว่าที่แหวนติดตุยคาลูกสูบที่เราเคยลงคลิปไปของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นั้นเขาบอกมาว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากไอ้ตัวเนี้ยไอ้ยางกลิ้งโซ่ไอ้ยางกดโซ่เนี่ยนะอ่าเขาบอกว่ามันมันมันเป็นเพราะว่าไอ้ยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่พวกเนี้ย มันแตกลงไปแล้วมันบดเป็นผงแล้วมันวิ่งไปตามท่อทางเดินน้ำมันอ่าแล้วก็ไปเกาะอยู่ที่อ่าเรื่องของแหวนลูกสูบ เลยทำให้อ่าแหวนมันไม่ดีดแหวนมันไม่เด้งแหวนมันติดตุยคาร่องทำให้เกิดอาการควันไหลนะจ๊ะก็ถือโอกาสตอบคอมเมนต์นี้ก็แล้วกันอ่าเดี๋ยวเราไปฟังคำอธิบายกันนะว่าสาเหตุที่ ลูกสูบ สาเหตุที่ลูกสูบเนี่ยมันติด อ่าแหวนมันติดคาร่องเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุดังต่อไปนี้ จากคลิปนี้ที่มีผู้เข้าชมมากกว่า ห้าหมื่น ครั้งนะในวันสองวันที่ผ่านมาก็มีคอมเมนต์ต่างๆนานาแต่วันนี้ขออนุญาตทำการตอบคอมเมนต์นี้ที่เขาบอกมาว่าที่แหวนลูกสูบติดตุยคาร่องนั้นเกิดมาจากยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่มันสึกมันเสื่อมสภาพมันตกตะกอนไปเป็นโคลนตมแล้วไปเกาะที่แหวนลูกสูบนะ
ทีนี้เรามาพูดถึงรุ่นอื่นกันบ้าง อ่ายกตัวอย่างเช่นเวฟร้อยยี่สิบห้า มันก็ไม่มียางกลิ้งโซ่ไม่มียางกดโซ่ นะอ่าทำไมแหวนมันติดคาร่องได้อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะก็มีโอหนึ่งสองห้าตระกูลมีโออย่างเงี้ยตระกูลสปาร์กอย่างเงี้ยตระกูลโซนิกนะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ตระกูลโซนิกเนี่ยอ่ะโซนิกเนี่ย นะอ่าทำไมมันไม่มียางกลิ้งโซ่คันนี้ก็แหวนติดคาร่องเหมือนกันแหวนติดคาร่องเหมือนกันอ่านะอ่าก็มีอีกหลายๆเคสที่อ่าหลายๆรุ่นที่มันไม่มียางกลิ้งโซ่แต่ว่าเอ่อแหวนมันติดคาร่องนะมันเกิดมาจากอะไรนะ
สาเหตุที่อ่าสาเหตุที่ทำให้แหวนมันติดคาร่องเนี่ย ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งมันเกิดมาจากนะฟังดีๆนะ ชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติมเข้าไปน้ำมันเชื้อเพลิงไม่สะอาดน้ำมันเชื้อเพลิงไม่สะอาดทำให้มันเผาไหม้ไม่หมดพอมันเผาไหม้ไม่หมด ในจังหวะที่อ่าในจังหวะที่รถมันจุดระเบิดภายในเนี่ยเวลาที่จังหวะมันจุดระเบิดปั๊บลูกสูบเลื่อนลงอ่าจุดระเบิดปั๊บลูกสูบเลื่อนลงการเผาไหม้มันจะเผาไหม้บริเวณ อ่ามันจะเผาไหม้ตามหัวลูกสูบวิ่งลงไปข้างล่างดังนั้น
ด้านรอบๆปลอกสูบเนี่ยมันจะมีคราบเขม่าไปเกาะอยู่อ่าคราบเขม่าจากการเผาน้ำมันเครื่องจากการเผาน้ำมันเบนซินที่ไม่หมดนี่แหละนะทีนี้พอลูกสูบเลื่อนขึ้นมาจังหวะที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมาใช่ไหม เวลาที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมาปั๊บไอ้แหวนแหวนลานเนี่ยมันก็กระจายน้ำมันใส่กระบอกสูบถูกไหมทีนี้พอมันจุดระเบิดอีกรอบหนึ่งมันเลื่อนลงไปในจังหวะที่มันเลื่อนลงไปเนี่ยมันก็จะกวาดเอาน้ำมันอยู่ที่กระบอกสูบลงไปด้วยนั่นหมายความว่าไอ้น้ำมันหรือว่าคราบเขม่าที่ คราบเขม่าที่มันอยู่ใน อ่าเขาเรียกว่ามันอยู่ในกระบอกสูบเนี่ยมันจะถูกแหวนลานกวาดลงไปพอมันกวาดลงไปมันก็จะเข้าไปในร่องของแหวนลานทีนี้แหวนลานมันก็จะระบายออกมาตามรูพวกนี้ลงท้องอ่างถูกไหมทีนี้แหละไอ้เขม่าพวกเนี้ย เขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่หมดเนี่ยมันจะมาเกาะอยู่ตามร่องแหวนอ่ามันจะมาเกาะอยู่ตามร่องแหวนนะ อ่าทำให้แหวนมันติดคาร่องนะอ่าสาเหตุมันมาจากอะไรล่ะอ่าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีแบบนี้นะอ่าหนึ่งละ ชนิดน้ำมันเชื้อเพลิง อ่าน้ำมันเชื้อเพลิงไม่สะอาดเผาไหม้ไม่หมดแน่นอนสอง รถคันนั้นขับขี่ความเร็วต่ำอุณหภูมิไม่สูงพอที่จะอ่าเผาไหม้เขม่าจนหมดจดอ่าอุณหภูมิของเครื่องมีส่วนเกี่ยวข้องสามพวกกรองอากาศที่อุดตัน อ่าทำให้เกิดอาการส่วนผสมหนาผิดปกติทำให้เกิดการเผาไหม้ไม่หมดจดนั่นเองนะอ่าพวกนี้ย่อมมีส่วนมีปัจจัยนะเราจะสังเกตได้ว่ารถรุ่นใหม่มันจะมีปุ่มตัวหนึ่งที่กดแล้วมันจะ burn เครื่องเองนั่นแหละนะเขาก็ใช้ตัวนี้แหละ burn เครื่องเพื่อ อ่าทำลายเขม่าที่หัวลูกสูบทำลายเขม่า นะที่มันค้างอยู่ในท่อไอเสียนั่นแหละนะปุ่ม burn เครื่องของรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะอ่าทีนี้เราย้อนกลับไปในเรื่องของ อ่าภายในห้องเครื่องกันบ้างภายในห้องเครื่องเนี่ยนะถ้าหากว่าคุณพูดถึงยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ เนี่ยคุณเคยพูดถึงไหมตัวเนี้ยไอ้รถหลายๆคันเนี่ยที่ไม่มียางกลิ้งโซ่ไม่มียางกดโซ่ มันก็ติดเหมือนกัน แล้วคุณจะโทษชุดคลัตช์ ยางย้ำคลัตช์นี่เป็นไปไม่ได้อีกละ นะเพราะว่าเราเท่าที่เราเคยเจอเราเคยเจอของ ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ เนี่ยไอ้ยางพวกเนี้ยมันแตกมันแตกมันหลุดลงไป ที่ท้องอ่างอ่าเป็นผงแล้วล่ะ หลุดลงไปที่ท้องอ่างเวลาที่เครื่องยนต์ทำงานมันดูดตะกอนตัวนี้ไปตันกอง ลูกเบรกสามสิบนาทีลูกเบรกเลย นะถ้าสมมุติว่ามันเป็นพวกยางพวกเนี้ยถ้ามันแตกปั๊บมันจะวิ่งไปตันกอง ตันกองทันทีเลย นะสามสิบนาทีลูกเบรกนะบอกไว้เลยนะครับทุกท่านดังนั้นให้เราตัดประเด็นเรื่องพวกยางพวกนี้ออกไปให้เราไปพิจารณาในเรื่องของชนิดน้ำมันที่ท่านเติม อ่าเวลาที่ท่านขับท่านขับความเร็วเท่าไหร่เผาไหม้หมดหรือเปล่ากรองอากาศเคยเปลี่ยนหรือเปล่าวาล์วเคยตั้งไหมและที่สำคัญที่สุดและที่สำคัญที่สุด ชนิดของน้ำมันเครื่องชนิดของน้ำมันเครื่อง นะครับอ่าชนิดของน้ำมันเครื่องที่คุณใช้และระยะเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคุณเปลี่ยนบ่อยแค่ไหนนะครับอ่าถ้าน้ำมันเครื่องคุณไม่เปลี่ยนตามระยะเนี่ยยังไงยังไงน้ำมันเครื่องหมดสภาพตกตะกอนเป็นโคลนตม นะตกตะกอนเป็นโคลนตมมันจะเป็นยางเหนียวแล้วทีนี้นะถ้าหากว่าใครเป็นช่างก็รู้อยู่ว่าอย่างเช่นน้ำมันเครื่องที่เราเอาเทลาดๆเทลงถังเนี่ยเวลามันแห้งมามันจะเป็นยังไงมันเป็นยางเหนียวถูกไหมเขาก็จะอ่า น้ำมันเนี่ยการสกัดน้ำมันขั้นสุดท้ายเนี่ยหรือว่าเขามาซื้อน้ำมันเก่าไปไปบิ้วเนี่ยเขาก็จะได้เป็นจาระบีออกมานะอ่าตรงนี้รู้ไหม มันจะเหนียวขนาดไหนมันเหนียวถึงขั้นมันไปเป็นจาระบีได้คิดเอาอ่ะนะครับอ่าก็นะครับในคลิปนี้ผมอธิบายเพียงเท่านี้ก็แล้วกันก็ไม่อยากให้พี่ๆไปมองที่ว่า อ่าเรื่องของยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ถ้าหากว่าไปเปลี่ยนคิดว่าคิดว่าอ่าแหวนมันติดคาลูกสูบเป็นเพราะยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ถ้าขืนว่าใครไปอ่านคอมเมนต์แล้วไปเปลี่ยนยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่น้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยน มันก็ติดอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทุกท่านนะอ่ารถหลายๆคันแหวนติดตุยคาล่องแหวนติดคาล่องรถหลายๆคันแหวนติดคาล่องเนี่ย ยางกลิ้งโซ่เขาก็ไม่ได้ซื้อแต่ว่ารถรถมันไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับกรองอากาศมันตัน อ่าเท่าที่เราเห็นน่ะ รถคันไหนกรองตันน้ำมันเครื่องสีมันจะเข้มมันจะเหนียวผิดปกติ อ่ามันจะมันสีมันจะดำผิดปกติถ้ากรองตันถ้าคันไหน ปล่อยน้ำมันเครื่องขาดระยะมันจะเหนียวเป็นเป็นน้ำมูกอ่ะเป็นเหมือนน้ำมูกคนเลยอ่ะนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังนะ อ่าดังนั้นให้ไปพิจารณานะ มันไม่ได้เกิดมาจากไอ้ตัวนี้หรอกไอ้รถคันที่ไม่มียางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ มันก็เป็นเหมือนกันแม้กระทั่งในรถสองจังหวะเราก็เจอมาเหมือนกัน นะครับ เอฟ ซี เอาละคลิปนี้จบเท่านี้